สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่วิดีโอแนะนำการทดลองการหาตำแหน่งโดยใช้ GPS แบบพกพาครับ
จุดมุ่งหมายนะครับ เพื่อให้เข้าใจหลักการและวิธีการใช้ งานเบื้องต้นของการใช้ดาวเทียมนะครับ แล้วก็เพื่อให้เข้าใจถึงการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับความเป็นมานะครับ GPS หรือ Global Positioning System นะครับ มีเจ้าของโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับ ในช่วงแรกประดิษฐ์มาเพื่อใช้ในราชการทหารนะครับ แต่พอได้รับความนิยม โดยประชาชนทั่วไปและทหารนะครับ สหรัฐจึง ปรับปรุงและ เพิ่มงบประมาณในการสร้างดาวเทียมเพื่อใช้ใน ระบบ GPS นะครับ ซึ่ง GPS เนี่ยจะใช้ดาวเทียมทั้งหมด 24 ดวงนะครับ ซึ่งดาวเทียมทั้งหมดนี้จะหมุนรอบโลก 2 ครั้งต่อ 1 วันนะครับ ซึ่งจะทำงานทั้งวันทั้งคืน นะครับ ในช่วงแรกเนี้ยดาวเทียมที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยครับจะมีอายุการใช้งาน 7-10 ปีนะครับ ซึ่งตอนนี้ ดาวเทียมมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นแรกคือบล็อก1นะครับ รุ่น 2 คือบล็อก2/2A นะครับ รุ่น 3 คือบล็อก 2R นะครับ
ปัจจุบันนะครับ GPS ได้เป็นส่วนสำคัญของระบบคมนาคมของโลก ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Global Navigation Satellite System ส่วนของยุโรปจะเรียกชื่อว่า Galileo นะครับ ซึ่ง GPS จะแบ่งเป็น 2 ประเภท คือแบบ 1.5 และก็ 1.2 กิกะเฮิรตซ์แต่ละคลื่นจะมีแบ่งแยกไปอีก 2 ประเภท คือแบบ close และแบบ phase ซึ่งแบบ phase จะให้ค่าความถูกต้องที่มากกว่าแบบ close แต่แบบ close จะให้ค่าความสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานได้มากกว่า ปัจจุบัน GPS แบบชนิดพกพาเป็นที่นิยม แล้วก็ ใช้งานแบบชนิดแบบโค้ด
ครับ ต่อไปนะครับเป็นการแนะนำอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ GPS และการสาธิตการใช้ GPS แบบพกพาครับ
โอเคครับ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนในการแนะนำอุปกรณ์ในการทำแลบ GPS นะครับ ตัวแรกอันนี้ก็คือตลับเมตรนะครับ มีหน้าที่ในการวัดค่าระดับจากตัวฐานของตัวเสารับสัญญาณเนี่ยจนถึงระดับพื้นดินนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ controller ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าแป้นเอาไว้อ่านค่า แล้วก็ตัวปุ่มเนี่ยจะไว้ป้อนข้อมูลนะครับ มีหน้าที่ในการอ่านค่าที่ได้จากเสาสัญญาณนะครับ ส่วนตัวนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็น memory card ที่เอาไว้ใส่ในตัว controller มีหน้าที่ในการบันทึกข้อมูล ส่วนตัวนี้เป็นตัวเสารับสัญญาณนะครับ จะรับสัญญาณที่ได้จากตัวดาวเทียมนะครับ เพื่อบ่งบอกพิกัดของตัวของที่มันอยู่นะครับ ส่วน2ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฐานของตัวเสารับสัญญาณนะครับ ปกติเนี่ยมันจะแยกกันเราจะต้องทำการประกอบ เข้าอย่างนี้ แล้วหมุน ตรงนี้เพื่อล็อก ให้ตัว2ตัวนี้มันยึดกันแน่น โดยที่เราจะนำไปวางไว้กับตัว ขาตั้งกล้อง แล้วนำตัวเสาสัญญาณนี้ใส่ลงไป โดยที่เราจะต้องบีบตัวนี้เพื่อให้มันกดลง หลังจากนั้นเราต้องหมุนเกลียว ให้แน่น ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแบตเตอรี่ โดยที่แบตเตอรี่นี้จะจ่ายไฟให้กับตัวเสารับสัญญาณ โดยมีสายไฟตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสื่อ โอเคครับ เข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งตัว GPS นะครับ ขั้นตอนแรกคือเราจะนำตัวขาตั้งกล้องตัวนี้ มาตั้ง โดยที่เราจะต้องเหยียบตัวฐานของขาตั้งกล้องเนี่ย ให้แน่นทั้ง3มุมนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำตัวฐานของตัว GPS เนี่ยมาติดตั้งกับตัวฐานของขาตั้งกล้อง โดยที่ ข้างล่างนี้จะมีตัวปรับฟุตสกรูเราจะต้องหมุนตัวปรับฟุตสกรูนี้ให้แน่น โดยที่เราไม่ต้องสนใจลูกน้ำของตัวฐานนะครับ เพราะว่าลูกน้ำจะไม่มีผลต่อการรับสัญญาณของตัว GPS หลังจากนั้นเราก็นำตัวรับสัญญาณตัวนี้เนี่ยมาติดตั้งกับตัวฐาน โดยที่เราจะต้องหมุนเกลียวตรงนี้ให้แน่น ส่วนที่นำมาติดตั้งตัวนี้ก็คือตัวตลับเมตร โดยที่ตัวตลับเมตรเนี่ยจะเป็นตัวเก็บรายละเอียดของตัวฐานว่าสูงจากพื้นดินเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวแดงๆที่เรานำมาติดตั้งตรงนี้ก็คือตัวแบตเตอรี่ โดยที่เราจะนำตัวสายไฟตัวนี้ ต่อกับตัวแบตเตอรี่ เพื่อที่จะไปต่อกับตัวรับสัญญาณ หลังจากนั้นเราก็นำสายไฟยาวๆอีกอันนึงเนี่ย มาติดตั้งกับตัวรับสัญญาณ เพื่อที่เราจะไปต่อกับตัว receiver นะครับ โดยที่ตัวนี้คือตัว receiver เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้งตัว GPS ครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนในการแนะนำวิธีการใช้ตัว GPS โดยที่ เราใช้ตัว controller ในการควบคุมตัว GPS นะครับ โดยตัว controller เนี่ยเราไม่สามารถที่จะถ่าย ตัวหน้าจอ interface ของมันได้นะครับ เราเลยทำการจำลองตัวหน้าจอ interface ของตัว controller เนี้ยขึ้นมา โดยที่ตอนแรกขั้นตอนแรกครับ เราก็ทำการกดปุ่ม on เพื่อเปิดเครื่องของตัว controller ขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นมันจะเข้าสู่หน้าจอ บอกว่าตัวนี้เป็นตัว GPS System 300 นะครับ แล้วเราจะเห็นตัวคำว่า any key to start program เราโดยที่ตัวนี้มันจะบอกว่าเราสามารถกดปุ่มใดก็ได้เพื่อรันไปหน้าต่อไปนะครับ เราก็ทำการกดปุ่มใดก็ได้ครับ หลังจากนั้นหน้าจอถัดมาเนี่ยจะเป็นหน้าจอตัว main menu โดยที่หน้าจอตัว main menu เนี่ยก็จะมีหลายตัว ก็จะมีฟังก์ชันหลายฟังก์ชัน โดยที่เราจะเลือกฟังก์ชันคำว่า mission นะครับ โดยเราจะทำการกด F1 โดยที่ F1 เนี่ยจะเป็นการ continue หลังจากนั้นพอเข้าสู่หน้าจอถัดไปจะเป็นหน้าจอ mission นะครับ หน้าจอ mission เราก็จะทำการเซตว่า mission ตัวนี้เป็นชื่ออะไร เป็น mission อะไรอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะทำการกด F1 เพื่อรันหน้าจอต่อไปครับ โดยหน้าจอถัดไปเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ current mission โดยที่เราจะทำการกด F1 เพื่อ continue หน้าจอถัดไป ส่วนหน้าจอถัดไปที่เรารันมาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ select project โดยที่หน้าจอนี้เนี่ยเราก็จะทำการเลือกว่ามันเป็นโปรเจกต์แบบไหน เราต้องการทำงานแบบไหนนะครับ เราก็ทำการกด F1 เพื่อ continue ถัดไป โดยที่การเราวัดค่า GPS ใน lab นี้เนี่ย เราไม่ต้องการค่าอะไรมากนะครับ เราเลยทำการกด continue โดยใช้ค่าที่เขาตั้งมาตั้งแต่แรกได้เลยนะครับ โดยหน้าจอถัดไปที่เราข้ามมาจากหน้าจอ select project เนี่ย ก็จะเป็นหน้าจอ set operation นะครับ โดยที่เราจะเลือก type static เราทำการกด F1 ครับ เพื่อ continue ถัดไป หลังจากหน้าจอถัดมาเนี่ย เราจะเจอหน้าจอ set initial position นะครับ โดย set ค่าหน้าจอ set initial position เนี่ย เราจะไม่ทำอะไรกับมันนะครับ เราจะทำการกด F1 เพื่อ continue ถัดไป หลังจากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอ set satellite tracking control นะครับ เราทำการเลือก auto ครับ เพื่อ continue หลังจากนั้นเรากด F1 เพื่อ continue ต่อไปสู่หน้า set data collection parameters ครับ โดยที่หน้าจอนี้เนี่ยเราจะเลือกหน้าจอ เราจะเลือกฟังก์ชันเป็น compact นะครับ หลังจากนั้นเราจะกด F1 เพื่อ continue ถัดไปครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอ set stop go parameters โดยที่หน้าจอนี้เราก็ไม่ต้องไปเซตค่าอะไรกับมันนะครับ เราก็ทำการกด F1 เพื่อ continue ถัดไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่หน้าจอ set point ID parameters หน้าจอนี้เราก็ทำการกด F1 เพื่อ continue ถัดไปเช่นกัน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่หน้าจอสำรวจแล้วครับ โดยที่เราจะทำการกด F1 เพื่อเป็นการ measure หรือการวัดนะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ย ตัวคำว่า measure ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว stop นะครับ ก็คือตัว controller เนี่ย ก็จะสั่งการให้ตัว GPS เนี่ยหาดาวเทียมโดยที่เราต้องรอค่า drop ขึ้นนะครับ โดยที่ค่า drop ที่ดีเนี่ยก็ควรจะอยู่ในช่วง 2 ถึง 4 นะครับ หรือต่ำกว่า 2 ได้ยิ่งดีนะครับ หลังจากนั้นพอเรารอไปได้สักพัก พอค่า drop ขึ้นอยู่ในช่วงระหว่าง 2 ถึง 4 หรือต่ำกว่า 2 แล้วเนี่ย เราจะทำการกดเมนู พอกดเมนูปุ๊บ เราก็ทำการกด F1 ไปเรื่อยๆนะครับ จนเข้าสู่หน้าจอ Navigate Position ก็คือหน้าจอนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอที่บอกว่าตัว GPS ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่พิกัด latitude longitude ที่เท่าไหร่นะครับ โดยที่เราก็ทำการอ่านค่าออกมา โดยที่จะบอกว่าค่า latitude เท่าไหร่ longitude เท่าไหร่ ค่า drop เท่าไหร่นะครับ เป็นอันจบการแนะนำขั้นตอนการใช้ตัว GPS ครับ
จีพีเอส คือระบบบอกตำแหน่งบนพื้นผิวโลก โดยอาศัยการคำนวณจากความถี่สัญญาณนาฬิกาที่ส่งมาจากดาวเทียมที่โคจรอยู่รอบโลก ซึ่งทราบตำแหน่ง ทำให้ระบบนี้สามารถบอกตำแหน่ง ณ จุดที่สามารถรับสัญญาณได้ทั่วโลก ดาวเทียม จีพีเอส เป็นดาวเทียมที่มีวงโคจรระดับกลางที่ระดับความสูงประมาณ 20,200 กิโลเมตรจากพื้นโลก ใช้การยืนยันตำแหน่งโดยอาศัยพิกัดจากดาวเทียมอย่างน้อย 4 ดวง ดาวเทียมจะโคจรรอบโลกเป็นเวลา 4-8 ชั่วโมงต่อหนึ่งรอบ ที่ความเร็ว 4 กิโลเมตรต่อวินาที การโคจรแต่ละรอบนั้นสามารถแบ่งได้เป็น 6 ระนาบ ระนาบละ 4 ดวง ทำมุม 55 องศา โดยทั้งระบบจะต้องมีดาวเทียม 24 ดวง หรือมากกว่า เพื่อให้สามารถยืนยันตำแหน่งได้ครอบคลุมทุกจุดบนพื้นผิวโลก ปัจจุบันดาวเทียมมีทั้งหมด 32 ดวง ซึ่งปัจจุบันที่ใช้เป็นดาวเทียมบล็อก 2F และดาวเทียมที่จะเตรียมส่งขึ้นไปคือดาวเทียมบล็อก 3A